มีเกษตรกรหลาย ๆ คนสงสัยว่าคำว่าคีเลต EDTA หมายความว่าอะไร และมันมีความสำคัญยังไงกับการใช้ปุ๋ยของเราจะมาไขคำตอบให้ ก่อนจะมาอธิบายคำว่าคีเลตเพื่อให้เข้าใจการทำงานของคีเลตเราต้องรู้ก่อนว่าธาตุอาหารบางตัวเช่นเหล็ก ทองแดง แมงกานีส สังกะสี แมกนีเซียม เป็นสารโลหะหนัก การที่พืชจะดูดธาตุอาหารกลุ่มนี้ไปใช้ได้นั้น ต้องทำให้อยู่ในรูปที่ละลายน้ำได้ คีเลตจึงมีความสำคัญที่รับไอออนของโลหะ ซึ่งธาตุอาหารบางชนิดละลายน้ำได้น้อยกว่าชนิดอื่น หรือพืชไม่สามารถนำไปใช้ได้ ซึ่งคีเลชั่นทำให้ไอออนเหล่านี้ละลายน้ำได้มากขึ้น ทำให้พืชนำไปใช้ได้มากขึ้น ดูดซับผ่านรากและการใช้อาหารได้ดีขึ้น โดยธาตุที่มักจะมีปัญหาที่พืชจะนำมาใช้งานมากที่สุดคือธาตุเหล็ก ถึงแม้ว่าในดินจะมีธาตุเหล็กอยู่มากก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถนำเอามาใช้ได้ เนื่องจากว่ามันไม่อยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้นั่นเอง สารคีเลตจะมีอยู่ 2 ประเภท 1. สารคีเลตธรรมชาติ เช่นฮิวมิก กรดซิตริก แล้วก็ตัวพวกอะมิโน 2. คีเลตสังเคราะห์ เป็นคีเลตที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมา หรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อของ EDTA EDTA คืออะไร EDTA คือกรดเอทิลีนไดอามีนเตตราอะซิติก EDTA จะเป็นตัวที่นำมาจับกับพวกธาตุอาหารที่เป็นโลหะเพื่อที่จะไม่ทำปฏิกิริยากับธาตุอื่นๆ แล้วเกิดการตกตะกอนซึ่งการทำให้เกิดปฏิกิริยาในรูปของคีเลตที่เป็นคีเลตสังเคราะห์นั้น EDTA จึงเป็นหนึ่งในคีเลตสังเคราะห์ที่นิยมนำมาใช้กับธาตุอาหารที่ใช้ทางการเกษตรครับ และนอกจาก EDTA ยังมีสารตัวอื่นเป็นคีเลตสังเคราะห์ เช่น DTPA และ EDDHA ก็ยังมีอีก 2 ตัวนี้ แล้วมันต่างกันยังไงครับ กับตัว EDTA จะค่อยๆอธิบายให้เข้าใจนะครับ EDTA เป็นรูปแบบทั่วไปที่พบในปุ๋ยน้ำเป็นส่วนใหญ่ EDTA จะทำงานได้ดีกับไอออนโลหะอื่นที่ pH สูง ส่วน DTPA จะมีผลกับธาตุอาหารที่มี pH 7.5 และไม่ไวต่อแคลเซียมเท่ากับเหล็ก อีกตัวคือ EDDHA สามารถใช้ได้ถึง pH 11 และเป็นคีเลตที่แพงที่สุดในกลุ่มพวกคีเลตสังเคราะห์นะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับว่า EDTA นี่คือการนำสารคีเลตสังเคราะห์มาจับพวกธาตุอาหารเพื่อให้อยู่ในรูปของคีเลตที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ง่าย และใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะธาตุเหล็กและพวกจุลธาตุต่างๆนะครับ ธาตุอาหารตัวไหนบ้างที่เรามักจะต้องใช้ในรูปคีเลต เหล็ก โบรอน ทองแดง แมงกานีส โมลิบดีนัม สังกะสี ซึ่งประโยชน์ของ EDTA สรุปง่ายๆคือ มันจะเป็นตัวทำให้ธาตุอาหารที่เป็นธาตุโลหะหนัก แล้วก็ประจุบวก สามารถละลายน้ำและอยู่ในรูปที่พืชสามารถนำไปใช้ได้นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะพวกจุลธาตุที่มักจะเป็นธาตุโลหะก็ต้องใช้กลุ่มจุลธาตุในรูป EDTA หรือในรูปคีเลตสังเคราะห์ต่างๆ เพื่อสามารถให้พืชนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่นะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของดวงตะวันเพชรอย่างที่ผมเคยโฆษณาหลายๆตัวนะครับธาตุอาหารที่เป็นรูปแบบผงของเขาต้องบอกว่าธาตุอาหารของดวงตะวันเพชรที่เป็นกลุ่มพวกจุลธาตุเขาจะเป็นธาตุอาหารที่อยู่ในรูปของคีเลตแล้วก็ EDTA ก็หลังจากอธิบายเรื่องของคีเลตเรื่องของ EDTA ให้ฟังแล้วก็หวังว่าจะเข้าใจเรื่อง EDTA แล้วก็เรื่องของคีเลตมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือจำง่ายๆธาตุอาหารตัวไหนเป็นกลุ่มโลหะเช่นเหล็กแมงกานีสทองแดงแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยให้ดูว่าธาตุอาหารตัวนั้นอยู่ในรูปของคีเลตหรือ EDTA ก็ควรจะเลือกตัวที่เป็นคีเลตหรือ EDTA เพราะมันจะถูกนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่ไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านกับธาตุอื่นๆพ่นไปพืชเอาไปใช้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย จะซื้อกลุ่มธาตุอาหารพวกนี้ให้ดูที่หน้าซองว่ามีคำว่าคีเลตหรือ EDTA ไหมหรือถ้าสนใจก็ติดต่อปุ๋ยดวงตะวันเพชรได้เลยครับเพราะสินค้าเขาทุกตัวจะอยู่ในรูป EDTA แล้วก็รูปของคีเลตก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ